การแบ่งปันอุปกรณ์ การแบ่งปันหรือแชร์อุปกรณ์ คือการเพิ่มอุปกรณ์ที่ผู้ใช้เป็นเจ้าของอุปกรณ์หลักนั้น ต้องการให้ผู้อื่นสามารถใช้อุปกรณ์ร่วมกับตนเองได้ ซึ่งจะแบ่งปันได้สูงสุดเพียงสองสิทธิ์ โดยผู้ที่ได้รับการแบ่งปันอุปกรณ์จากเจ้าของหลัก จะไม่สามารถแบ่งปันอุปกรณ์ให้ผู้อื่นได้ การแบ่งปันอุปกรณ์จะมีอยู่สองส่วนคือ การให้สิทธิ์ผู้ใช้อื่น และการรับสิทธิ์จากผู้ใช้หลัก การให้สิทธิ์ผู้ใช้อื่น คือการให้สิทธิ์การใช้งานอุปกรณ์ สามารถให้สิทธิ์ด้วย คิว อาร์ Code และ Email Address มีวิธีดังนี้ เลือกเมนูตั้งค่า และเลือกการให้สิทธิ์การใช้งาน กดปุ่มที่อยู่ขวาบน เพื่อเลือกวิธีการให้สิทธิ์ การให้สิทธิ์กับผู้ใช้อื่น มีสองวิธีคือ คิว อาร์ Code หรือ Email Address ที่ใช้ลงทะเบียน ผู้ใช้อื่นสามารถรับสิทธิ์จากผู้ใช้หลักด้วย คิว อาร์ Code มีวิธีการดังนี้ เมื่อเข้าสู่หน้าหลักให้กดปุ่มเครื่องหมายบวกบริเวณด้านล่างขวา เลือกแบ่งปันอุปกรณ์ และสแกน คิว อาร์ Code ของผู้ใช้หลัก เพื่อมีสิทธิ์ใช้อุปกรณ์ นอกจากนี้ ผู้ใช้อื่นยังสามารถรับสิทธิ์จากผู้ใช้หลักด้วยอีเมล มีวิธีการดังนี้ เมื่อเข้าสู่หน้าหลักให้กดปุ่มสามขีดบริเวณด้านบนซ้าย เลือกการแจ้งเตือน จะเห็นข้อความการให้สิทธิ์ของผู้ใช้หลัก กดยืนยัน เพื่อเข้าถึงอุปกรณ์ของผู้ใช้หลัก หากต้องการปรึกษาปัญหาการใช้งาน สามารถเลือกเมนูช่วยเหลือด้านบน เพื่อโทรออกหรือรายติดต่อกับช่างฝ่ายบริการของ Safe-T-Cut Smart ได้ทันที หรือหากมีข้อสงสัยการใช้งานแอปพลิเคชัน สามารถติดต่อฝ่ายบริการลูกค้า บริษัท Safe-T-Cut ประเทศไทยจำกัด โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ กด หนึ่ง